สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ พบกัน 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ทุกๆวันนะคะ ชุดอินโดหรือชุดนอนนะคะ ขนาดบิ๊กไซส์นะคะ มี 2 แบบนะคะ คือแบบนี้แล้วก็แบบลายขวางนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ อันนี้บิ๊กไซส์จริงๆเลยนะคะสำหรับคนที่ร่างใหญ่ แล้วก็ ลักษณะแขนนะคะ เป็นแขนยาวนะคะ แขนจ้ำนะคะ ด้านหน้าเป็นคอกลมนะคะ มีซิปนะคะ ความยาวของชุดนะคะอยู่ที่ 50 นิ้วนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ เป็นผ้าอินโดนะคะนำเข้าจากอินโด ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ อันนี้ลายล่องลงนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทเลยได้นะคะ 0826451301 นะคะ อันนี้ลายขวางนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ เบอร์โทรศัพท์เลยนะคะ 0826451301 นะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทได้นะคะ สีม่วงนะคะ หน้าอกนี่ก็คือบิ๊กไซส์เลยนะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ 50 นิ้วนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili Shop ด้วยนะคะ